เกษียณอย่างสงบอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน คุณเคยแอบถามตัวเองไหมว่า ถ้าวันหนึ่งเราแก่ขึ้น แล้วต้องอยู่ลำพัง เราจะอยู่ยังไง คำถามนี้อาจฟังดูน่ากลัว แต่ความจริงคือ มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญมันไม่วันใดก็วันหนึ่ง ต่อให้เรามีลูก มีหลาน มีครอบครัวพร้อมหน้า แต่ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดเวลา ทุกคนต่างมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง และสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาพึ่งตัวเราเองอยู่ดี แต่การอยู่คนเดียวตอนแก่ ไม่ได้แปลว่าเดียวดายหรือลำบากเสมอไป ในทางกลับกัน มันอาจเป็นช่วงชีวิตที่สงบที่สุด อิสระที่สุด และเป็นตัวของตัวเองที่สุด ถ้าเราวางแผน 3 เรื่องให้ดีตั้งแต่วันนี้ คือเรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ และเรื่องใจ หลายคนกลัวภาพวัยเกษียณ เพราะคิดว่าต้องมีเงินเยอะ ต้องมีลูกคอยดูแล ต้องมีบ้านใหญ่ๆ หรือมีคนเฝ้าตลอด แต่ความจริงแล้ว คนจำนวนมากใช้ชีวิตหลังอายุ 60 ถึง 70 อย่างสงบ โดยรายได้ไม่มาก บ้านไม่ใหญ่ แต่ใจมั่นคง เพราะเขารู้วิธีจัดระบบชีวิต ให้ดูแลตัวเองโดยไม่ต้องรบกวนใคร คลิปนี้จะพาคุณเห็นภาพชัดๆว่า การเกษียณอย่างสงบ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม ไม่ต้องรอให้พร้อม ขอแค่เริ่มอย่างถูกจุด เพราะชีวิตหลังเกษียณไม่ได้ต้องการความหรูหรา มันต้องการเพียงความมั่นคงพอดี บวกใจที่วางเบา และทั้งหมดนี้คุณสร้างได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย
1. ความสงบในวัยเกษียณเริ่มจากการวางโครงเงินให้ดูแลตัวเองแทนลูกหลาน ความสงบในวัยเกษียณไม่ได้เกิดขึ้นเองตามอายุ แต่มันเกิดจากโครงสร้างชีวิตที่เราวางไว้ล่วงหน้า โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ โครงเงิน ระบบการเงินที่ดูแลเราแทนลูกหลานเมื่อวันที่เราไม่มีแรงทำงานเหมือนเดิม หลายคนเชื่อว่า แค่มีเงินเก็บก้อนหนึ่งก็เพียงพอแล้ว แต่ความจริงคือ เงินก้อนไม่ได้ทำให้ชีวิตสงบ เท่าโครงเงินที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ เพราะเงินก้อนใช้ไปก็หมด แต่เงินที่เข้าประจำทุกเดือน จะทำให้เรามั่นใจว่า ทุกวันข้างหน้าเราจะอยู่ได้อย่างไม่ต้องกลัว โครงเงินที่ดีในวัยเกษียณ ต้องมี 3 ชั้นแบบกันล้ม คือ รายได้ประจำที่ไม่ต้องทำงาน เงินสำรองรับเหตุฉุกเฉิน ค่าใช้จ่ายที่จัดการได้ 1. รายได้ประจำที่ไม่ต้องทำงาน เงินที่ดูแลเราแทนลูกหลาน รายได้แบบนี้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะต่อให้ล้มป่วย พิการ หรือเดินไม่ได้ เราก็ยังมีรายรับไหลเข้ามาเองโดยไม่ต้องทำงานจริง ๆ รายได้แบบนี้อาจมาจากหลายทาง เช่น ดอกเบี้ยจากเงินฝากหรือพันธบัตร กองทุนรวมที่ทยอยจ่ายปันผล เงินค่าเช่าเล็กๆ จากทรัพย์สินที่มีอยู่ เงินประกันชีวิตแบบบำนาญ เงินบำนาญจากงานประจำหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเดิม ไม่จำเป็นต้องเยอะ ขอแค่พอจ่ายค่ากินอยู่พื้นฐาน เช่นค่าอาหาร ค่าน้ำไฟ ค่ายา เพราะเมื่อรายได้ประจำเท่ากับรายจ่ายพื้นฐาน ชีวิตจะรู้สึกเบาทันที เหมือนมีคนคอยจ่ายค่าครองชีพให้ตลอดชีวิต การสร้างรายได้แบบนี้ไม่ต้องรอถึงแก่ ใครเริ่มวางระบบตั้งแต่อายุ 35 ถึง 55 จะเห็นผลชัดมากหลังเกษียณ 2. เงินสำรองฉุกเฉิน กันชีวิตไม่สะดุด หลายคนแก่แล้วเครียด ไม่ใช่เพราะไม่มีรายได้ แต่เพราะกลัวเหตุฉุกเฉิน เช่น เจ็บป่วยหนัก ซ่อมบ้านใหญ่ ค่าเดินทางกระทันหัน เป็นต้น เงินสำรองที่เหมาะสมคืออย่างน้อย 6-12 เดือนของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ยิ่งเราอายุมากขึ้น เงินก้อนส่วนนี้ยิ่งสำคัญ เพราะช่วยลดความกังวลได้มหาศาล วางแยกไว้เฉพาะกิจ ไม่แตะ ไม่ถอน ไม่ปนกับเงินใช้ประจำ มันจะเป็นเหมือนเบาะรองรับชีวิต ถ้าวันหนึ่งเราตกลงมา เราจะไม่เจ็บหนัก 3. ค่าใช้จ่ายที่จัดการได้ ชีวิตสงบเริ่มจากการไม่ใช้จ่ายเกินตัว การเกษียณแบบสงบไม่ได้แปลว่า ต้องใช้ชีวิตแบบทรมานตัวเอง แต่คือการใช้ชีวิตแบบรู้ตัว เราตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก แล้วโฟกัสกับสิ่งที่ให้ความสุขจริง ๆ ตัวอย่างค่าใช้จ่ายที่ควรรู้ล่วงหน้า ค่าอาหาร ลดลงได้ถ้าอยู่แบบเรียบง่าย ค่ายาและตรวจสุขภาพ เพิ่มขึ้นตามอายุ ค่าเดินทาง ลดลงเมื่อไม่ต้องเดินทางไปทำงาน ค่าบำรุงบ้าน ค่าน้ำไฟ มักคงที่หรือเพิ่มเล็กน้อย เมื่อเราตั้งตัวเลขพื้นฐานได้เช่น เดือนละ 8,000 10,000 หรือ 12,000 บาท จะทำให้เราคำนวณโครงเงินให้รองรับชีวิตได้แบบไม่เดาสุ่ม ไม่กังวล เพราะความกลัวส่วนใหญ่ของคนใกล้เกษียณมาจาก กลัวเพราะไม่รู้ตัวเลขจริงของชีวิตตัวเอง ถ้าเราตีตัวเลขชัด ความกลัวก็หายไปเกินครึ่ง โครงเงินที่ดี เท่ากับชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน ความสงบของวัยเกษียณไม่ได้เกิดจากการมีลูกเลี้ยงดู แต่เกิดจากการที่เรามีระบบการเงินที่เลี้ยงตัวเราได้ทุกเดือน ลูกหลานคือความรัก ไม่ใช่แผนการเงิน คนที่วางระบบชีวิตอย่างถูกต้อง จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ไม่สร้างภาระ ไม่เป็นหนี้ ไม่ต้องรอใครมาช่วย และสำคัญที่สุด ไม่ต้องก้มหน้า ไม่ต้องเกรงใจลูกหลาน ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระใคร เพราะเรามีโครงเงินที่แข็งแรงพอ ที่ดูแลชีวิตตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่เราเดินช้าลง กินได้น้อยลง และต้องใช้เวลาส่วนใหญ่กับตัวเอง ชีวิตที่สงบไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการวางระบบเงิน ให้ถูกตั้งแต่ก่อนที่เราจะแก่
2. ออกแบบบ้านชีวิตให้ดูแลง่าย เหมาะกับการอยู่ลำพัง การเกษียณอย่างสงบไม่ได้เริ่มต้นจากเงินอย่างเดียว แต่เริ่มที่พื้นที่ชีวิตที่เราอยู่ทุกวันด้วย เพราะเมื่อแก่ขึ้น สิ่งที่ทำให้เหนื่อยที่สุดไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการต้องดูแลบ้านที่ใหญ่เกินไป เดินขึ้นลงบันไดจนปวดเข่า หรือมีข้าวของเยอะเกินจำเป็น จนใช้พลังมากกว่าที่ควร การออกแบบบ้านและวิถีชีวิตให้ดูแลง่าย คือหัวใจสำคัญของการอยู่ลำพังอย่างมั่นคง และคือสิ่งที่ทำให้เรามีแรงเหลือไปดูแลสุขภาพและใจของตัวเอง 1. บ้านต้องเล็ก ง่าย ปลอดภัย อยู่ลำพังต้องใช้พลังน้อยที่สุด เมื่ออายุมากขึ้น ความคล่องตัวจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด การอยู่ในบ้านที่เรียบง่าย ไม่รก ไม่ต้องปีน ไม่ต้องก้มเยอะ
3. สร้างรายได้และระบบเงินที่อยู่กับคุณไปจนลมหายใจสุดท้าย หัวใจของการอยู่ลำพังอย่างไม่ต้องกลัวอนาคตคือ รายได้ที่ไม่หายไปตามอายุ เพราะวันที่เราทำงานไม่ไหว เดินไม่คล่องหรือเจ็บป่วย รายได้จากแรงงานจะหยุดทันที สิ่งเดียวที่ยังคงอยู่คือ ระบบเงินที่เราวางไว้ก่อนล่วงหน้า รายได้ที่อยู่กับเราจนถึงวันสุดท้าย ไม่จำเป็นต้องมาก แต่ต้องสม่ำเสมอและควบคุมได้ และยิ่งเราเตรียมตัวเร็วเท่าไหร่ ความสงบในช่วงบั้นปลายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น 1. รายได้แบบไหลเข้าประจำ Passive Income ที่แท้จริง ในวัย 60-80 ปี รายได้ที่ดีที่สุดคือ รายได้ที่ไม่ต้องใช้แรงแลก ไม่ต้องลุกไปไหน ไม่ต้องใช้สมองหนัก ไม่ต้องเสี่ยงลงทุนเกินตัว ตัวอย่างรายได้ที่เหมาะกับผู้สูงวัยคือ 1. ปันผลจากกองทุนรวม หรือหุ้นปันผล ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นล้าน แม้มีเงินหลักหมื่นถึงหลักแสน ก็ทำรายรับเล็กๆ ทุกไตรมาสได้ ข้อดีคือบริหารง่าย มีผู้จัดการกองทุนดูแลแทน 2. ดอกเบี้ยจากพันธบัตรหรือเงินฝากประจำ ความเสี่ยงต่ำ รายได้สม่ำเสมอ เหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการความมั่นคงก่อนเป็นอันดับแรก 3. ค่าเช่ารายเดือนจากพื้นที่เล็กๆ ที่มีอยู่แล้ว เช่น ให้เช่าที่จอดรถ เก็บของ ห้องเล็กๆ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องซ่อมแซมเยอะ 4. ประกันชีวิตแบบบำนาญ บางคนเริ่มทำตั้งแต่อายุ 30-50 ปี พออายุ 60 จะได้เงินรายปีต่อเนื่อง แม้ไม่ได้ให้รายได้สูง แต่ให้ความรู้สึกมีเงินเข้าแน่นอน รายได้ประจำเหล่านี้จะกลายเป็นเหมือนลูกหลาน ที่คอยโอนเงินให้ทุกเดือน แตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ มันไม่บ่น ไม่เหนื่อย ไม่ลืม ไม่เบี้ยว และดูแลเราได้จนวันสุดท้ายจริง ๆ 2. ระบบถอนเงินอย่างยั่งยืน ใช้ยังไงให้เงินไม่หมดก่อนเรา การมีเงินเก็บอย่างเดียวไม่พอ เพราะถ้าใช้ผิดจังหวะ ถอนมากเกินไป เราอาจหมดเงินก่อนหมดลมหายใจ ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกมีหลักง่ายๆ เรียกว่าเกณฑ์ 4% คือการถอนเงินปีละประมาณ 4%ของเงินเก็บ เพื่อให้ดอกผลที่สร้างขึ้นมา พอทดแทนเงินที่ถอนออกไป ตัวอย่างเช่น ถ้ามีเงินเก็บ 1 ล้านบาท ควรถอนใช้ปีละประมาณ 40,000 บาท หรือเดือนละราว 3,300 บาท อย่างต่อเนื่องหลายสิบปี โดยเงินต้นยังอยู่ ถ้ารายได้ประจำ ดอกเบี้ย ปันผล เช่า ช่วยเสริมเข้ามา เงินเก็บก็จะคงอยู่ได้นานขึ้นมาก จนถึงวันที่เราไม่ต้องใช้เงินแล้วก็ยังเหลืออยู่ 3. แผนรายจ่ายลดความเสี่ยง อยู่ลำพังต้องใช้เงินให้ฉลาดขึ้น คนที่อยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย แต่ต้องจัดให้เป็นระบบเพื่อไม่ให้เงินรั่วโดยไม่รู้ตัว 3 ก้อนหลักที่ต้องบริหารให้ดีคือ 1. ก้อนใช้จ่ายประจำ อาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่ายา ค่าเดินทางเล็กๆ ต้องรู้ตัวเลขเฉลี่ยต่อเดือนอย่างชัดเจน 2. ก้อนสำรองฉุกเฉิน เก็บไว้ 6-12 เดือนของค่าใช้จ่าย เหตุผลเดียวกับบทก่อน มันทำให้ใจสงบ 3. ก้อนรักษาพยาบาล อาจเป็นประกันสุขภาพแบบผู้สูงวัย หรือเงินสำรองเฉพาะกิจสำหรับค่ารักษาที่เกินประกัน เพราะค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้นตามอายุแน่นอน การจัดเป็น 3 ก้อน จะทำให้เรารู้ว่าเงินแต่ละบาทอยู่ตรงไหน และชีวิตจะไม่ตึงเครียดเหมือนการเอาเงินทั้งหมดไปกองรวมใช้ไม่เป็นระบบ 4. ปรับรายได้ให้เหมาะกับร่างกายตามช่วงอายุ ช่วงอายุ 55-70 ปี ยังทำงานเบาๆได้ แต่หลังจากนั้นส่วนใหญ่ร่างกายและความจำจะช้าลง การมีงานเสริมบางอย่างที่ไม่ใช้แรงเช่น สอนงานที่ตัวเองถนัด ขายของเล็กๆออนไลน์ รับงานทำที่บ้าน ให้คำปรึกษาในสิ่งที่เคยทำมาก่อน ไม่ต้องทำเป็นอาชีพจริงจัง แค่ทำให้ชีวิตยังรู้สึกมีคุณค่าและมีเงินเข้าบ้าง จะช่วยให้ความมั่นใจและความสุขเพิ่มขึ้นมาก แต่เมื่อร่างกายเริ่มบอกว่าพอแล้ว ระบบรายได้แบบอัตโนมัติที่วางไว้จะเป็นตัวรับไม้ต่อทันที ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องห่วง รายได้ที่ดี คือชีวิตที่ไม่ต้องง้อใคร ความกลัวของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ไม่ใช่กลัวความตาย แต่กลัววันที่ตัวเองไม่มีเงิน กลัวเป็นภาระ กลัวต้องขอ กลัวถูกมองว่าไร้ค่า แต่ถ้าเรามีระบบรายได้ที่ไหลเข้ามา แม้ในวันที่เรานั่งเฉยๆ ความกลัวทั้งหมดจะจางลง แทนที่ด้วยความมั่นใจว่า ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง เงินที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดในบั้นปลายชีวิต ดูแลเราจนถึงลมหายใจสุดท้าย
4. อยู่คนเดียวแต่ไม่เหงา วิธีดูแลใจให้มีพลังทุกวัน หลายคนคิดว่าการอยู่คนเดียวในวัยเกษียณคือความเหงา เป็นภาพของวันที่เงียบเกินไป ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีครอบครัว อยู่กับตัวเองทั้งวันแบบโดดเดี่ยว แต่ในความจริงแล้ว ความเหงาไม่ได้เกิดจากการไม่มีคนอยู่ด้วย ความเหงาเกิดจากการไม่มีความหมายให้ตัวเองอยู่กับมันต่างหาก มีผู้สูงวัยจำนวนมากที่อยู่ลำพัง อย่างสงบ สุข และมีพลัง เพราะเขารู้วิธีจัดการใจให้ชีวิตมีความหมายในทุกเช้า ทุกมื้อ ทุกเย็น และทุกลมหายใจเข้าออกของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนอยู่คนเดียว แต่ไม่เหงา 1. เริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า เมื่อไม่มีงาน ไม่มีลูกหลานให้ดูแล ไม่มีหน้าที่ต้องทำเหมือนสมัยทำงาน หัวใจของคนวัยเกษียณจะเริ่มจางลง ถ้ารู้สึกว่าวันนี้ตื่นมาทำไม ดังนั้นให้เริ่มต้นวันด้วยกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นประโยชน์ เช่น รดน้ำต้นไม้ ทำอาหารง่ายๆให้ตัวเอง ทำความสะอาดบ้านวันละนิด เขียนบันทึก ขยับร่างกาย 10-15 นาที สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือหน้าที่ที่สร้างคุณค่า และช่วยให้ใจคุณมีเนื้อ มีตัว มีเป้าหมาย 2. ใช้พลังของกิจวัตรเป็นยารักษาใจ คนที่อยู่ลำพังแล้วเหงา ส่วนใหญ่เหงา เพราะเวลาเหลือมากเกินไป และใจไม่รู้จะไปยึดอะไร แต่ถ้าคุณสร้างกิจวัตร 3-5 อย่างต่อวัน ใจจะตั้งหลักได้ง่ายกว่า เช่น เช้าทำสวน สายเดินออกกำลังกาย บ่ายอ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ เย็นทำอาหาร ค่ำดูทีวี หรือนั่งสมาธิ กิจวัตรเป็นเหมือนราวจับที่ทำให้จิตใจไม่ล้ม แม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม มันไม่ต้องเยอะ แต่ต้องต่อเนื่อง 3. เลือกคบคนที่เติมพลัง ไม่ใช่คนที่ใช้พลัง วัยเกษียณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ เพียงแค่มี 2-3 คนที่เรารู้สึกคุยแล้วสบายใจ แบ่งปันกันได้ ไม่ต้องแกล้งแข็งแรง ไม่ต้องพูดดีเพื่อเอาใจ แค่นี้ก็เพียงพอ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องเจอกันบ่อย เพียงแค่ทักกันได้ คุยกันได้ ก็ทำให้เรารู้ว่า เราไม่ได้อยู่ลำพังในโลกนี้
หากใครทำให้รู้สึกหนักใจ ดึงพลัง หรือเอาแต่ต้องการจากเราโดยไม่เคยเติมกลับ คุณสามารถเว้นระยะได้เลย วัยเกษียณควรเป็นวัยที่เลือกความสงบ ไม่ใช่วัยที่ต้องแบกใครอีกแล้ว 4. สร้างพื้นที่ใจด้วยงานอดิเรก ความเหงาจะแทรกเข้ามาเมื่อใจว่าง งานอดิเรกคือสิ่งที่เติมเต็มช่องว่างนั้นอย่างอ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็น ปลูกผักเล็กๆ วาดรูป เย็บผ้า ถ่ายรูป ทำงานไม้ ศึกษาธรรมะ ดูแลสัตว์เลี้ยง ต่อจิ๊กซอว์ เขียนไดอารี่ งานอดิเรกไม่ใช่แค่กิจกรรม มันคือเพื่อนเงียบๆ ที่ทำให้คุณมีโลกของตัวเอง โลกที่ไม่มีใครมารบกวน และทำให้เวลาไม่ได้ผ่านไปอย่างว่างเปล่า 5. ดูแลใจลึกๆ ด้วยการอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ การอยู่เงียบๆ ไม่ได้ทำให้เหงา แต่การอยู่เงียบๆ แบบไม่มีสติทำให้ใจเปราะ ลองฝึกนะ นั่งเงียบๆ หายใจเข้าออกลึกๆ นับลมหายใจ เขียนสิ่งที่ขอบคุณตัวเองในแต่ละวัน พูดกับตัวเองด้วยคำอ่อนโยน เช่น วันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว มันไม่ใช่ธรรมะขั้นสูง แต่มันคือการดูแลใจอย่างอ่อนโยน ใจที่ได้รับการดูแลทุกวันจะไม่รู้สึกเปลี่ยว แม้ต้องอยู่ลำพัง 6. มองความโดดเดี่ยวเป็นพื้นที่สงบ ไม่ใช่โทษทัณฑ์ คนจำนวนมากกลัวการอยู่คนเดียว เพราะคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว แต่ความจริงคือ คนอยู่คนเดียวคือคนที่เข้มแข็งกว่าที่คิด เพราะเขารู้จักใช้ชีวิตด้วยขาของตัวเอง ใจของตัวเอง ลองปรับมุมมองใหม่ว่า การอยู่คนเดียวคือช่วงเวลาที่ฉันจะได้กลับมารักตัวเองแบบเต็มที่ที่สุด เมื่อมองแบบนี้ ความเหงาจะค่อยๆ จางลง และความสงบจะค่อยๆ เติมเข้ามาแทนที่ การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของชีวิต และถ้าคุณจัดการใจด้วยความอ่อนโยน คุณจะพบว่า การอยู่ลำพังในวัยเกษียณ อาจเป็นช่วงเวลาที่หัวใจเบาที่สุดในชีวิตก็ได้
5. แผนสุขภาพและระบบช่วยเหลือตัวเองในวันที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยน เมื่ออายุมากขึ้นสิ่งที่เปลี่ยนก่อนเงิน ก่อนบ้าน ก่อนความเหงา คือร่างกาย การลุก นั่ง เดิน ยกของ การมองเห็น การได้ยิน การทรงตัว สิ่งที่เมื่อก่อนทำได้ง่าย กลับเริ่มต้องใช้แรงมากขึ้น นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของชีวิต แต่มันคือกระบวนการธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ และเพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจึงต้องมีแผนสุขภาพและระบบช่วยเหลือตัวเอง เพื่อให้เรายังอยู่ได้อย่างสงบ สบาย และปลอดภัย แม้วันหนึ่งร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป 1. สุขภาพคือทรัพย์สินที่ต้องเติมก่อนถึงวันที่จำเป็นต้องใช้ ในวัยทำงานเราอาจดูแลสุขภาพเท่าที่มีเวลา แต่ในวัยเกษียณเราต้องดูแลสุขภาพเท่าที่จำเป็น เพราะทุกโรคทุกอาการใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะปรากฏ ยิ่งเริ่มดูแลเร็วเท่าไหร่ ความเสี่ยงก็ลดลงเท่านั้น พื้นฐานที่ควรทำเป็นนิสัย เดินวันละ 20-30 นาที ช่วยระบบหัวใจ ข้อต่อและการทรงตัว ยืดเหยียด 10 นาทีทุกเช้า ป้องกันอาการตึงหลัง ตึงเข่า วัดความดัน น้ำตาล สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเจอปัญหาให้เร็วที่สุด กินให้พอดี ไม่ตามใจปาก แต่ไม่ทรมานตัวเอง สุขภาพดีไม่ได้แปลว่าห้ามทุกอย่าง แต่คือรู้ขีดจำกัดของร่างกายและไม่ละเลยมัน 2. ออกแบบบ้านให้เป็นพื้นที่ปลอดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆสำหรับคนอายุ 30-40 อาจเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนอายุ 60-70 โดยเฉพาะการล้มที่เป็นสาเหตุหลักของการนอนติดเตียง บ้านที่เหมาะกับวัยเกษียณต้องมี ไม่มีพื้นที่ต่างระดับ หรือมีทางลาดแทนบันได ราวจับในห้องน้ำ พื้นไม่ลื่น แสงสว่างทั่วถึง โดยเฉพาะทางเดินและหน้าห้องน้ำ พื้นที่เก็บของหยิบง่าย ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องเอื้อมสูง เตียงสูงพอดีลุก ไม่เตี้ยเกินไป เก้าอี้มีพนักพิง ไม่ใช่เก้าอี้เตี้ยหรือไม่มีพนัก บ้านที่ปลอดภัย ไม่ใช่บ้านหรู แต่เป็นบ้านที่ทุกการเคลื่อนไหวปลอดภัย 3. ระบบช่วยเหลือตัวเอง เตรียมทุกอย่างไว้ก่อนวันที่ต้องใช้ แม้เราพึ่งตัวเองได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างคนเดียว ระบบช่วยเหลือตัวเองคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้อย่างสบายใจ แม้ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ๆ ระบบที่ควรมี สายด่วนฉุกเฉินส่วนตัว ตั้งเบอร์โทรสำคัญไว้ในมือถือ เช่นโรงพยาบาลใกล้บ้าน ศูนย์อาสาสมัครผู้สูงอายุ เพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้ บางคนเลือกติดปุ่มฉุกเฉินติดตัว ที่กดแล้วมีคนมาเช็คภายในไม่กี่นาที บริการตรวจเยี่ยมรายเดือน สมัยนี้มีบริการสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เช่น พยาบาลเยี่ยมบ้าน มักกายภาพมาช่วยยืดเหยียด ตรวจสุขภาพเบื้องต้นถึงบ้าน ไม่แพงอย่างที่คิด และช่วยป้องกันปัญหาใหญ่ได้มาก เพื่อนบ้านคือระบบช่วยเหลือที่สำคัญที่สุด ไม่ต้องสนิทมากก็ได้ แค่มีคนที่รู้ว่าเรานอนอยู่บ้านคนเดียว และพร้อมช่วยในยามจำเป็น นี่คือความปลอดภัยที่เงินซื้อไม่ได้ 4. เตรียมแผนสุขภาพระยะยาวแบบไม่เป็นภาระใคร เมื่ออายุเกิน 60 บวก จะเริ่มมีค่าใช้จ่ายเฉพาะทาง เช่น ค่ายา ค่าตรวจเลือด ค่าตา หู ค่าข้อเข่า ค่าเดินทางไปโรงพยาบาล จึงควรมี 2 อย่างนี้เสมอ 1. เงินสำรองสุขภาพ 1-3 ปี เก็บไว้เฉพาะเรื่องรักษาตัวเท่านั้น ไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอื่น 2. ประกันสุขภาพหรือผู้สูงอายุที่ครอบคลุมโรคใหญ่ ถ้าทำได้ควรทำไว้ก่อนอายุ 60 เพราะเบี้ยยังไม่แรง ถ้าอายุเกินแล้วให้เลือกแบบคุ้มครองรายโรค หรือแบบเหมาจ่ายที่เหมาะสมกว่า
5. ดูแลใจรับมือวันที่ร่างกายไม่เหมือนเดิม ความยากที่สุดของวัยเกษียณไม่ใช่ความเจ็บป่วย แต่คือการยอมรับว่าร่างกายเปลี่ยนไปแล้ว ในวันที่ทำอะไรไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อน อย่าตำหนิตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองไร้ค่า อย่าคิดว่าทำให้ใครลำบาก นี่คือธรรมชาติของชีวิต และหน้าที่ของเราคือดูแลมันให้ดีที่สุดเท่านั้น การดูแลใจทำได้ด้วยการพูดดีกับตัวเอง ยอมรับข้อจำกัด ขอความช่วยเหลือเมื่อเป็นจำเป็น ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาด ไม่เก็บความป่วยไว้ลำพัง ร่างกายเปลี่ยนไปตามเวลา แต่ความสงบ ความปลอดภัยและความสบายใจ คือสิ่งที่เราวางระบบให้มันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้ เมื่อสุขภาพกับระบบช่วยเหลือตัวเองพร้อม คุณจะพบว่าความแก่ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว มันเป็นเพียงบทใหม่ของชีวิต ที่คุณยังคงใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองอย่างสงบ และมีศักดิ์ศรีเสมอ
เมื่อคนเราก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ หลายอย่างในชีวิตเริ่มเงียบลง นาทีน้อยลง ผู้คนรอบตัวบางคนเริ่มห่างหาย ร่างกายก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับเราตลอดเวลา คือ ตัวเราเอง และนี่คือเหตุผลที่การวางชีวิตให้พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องรอคนอื่น ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลาน คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุด ที่เรามอบให้กับตัวเองได้ในช่วงวัยนี้ เพราะความจริงคือ ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอด ลูกหลานมีชีวิตของเขา เพื่อนมีเส้นทางของเขา คู่ชีวิตเองก็ไม่รู้ว่าจะเดินร่วมกันได้นานแค่ไหน แต่ตราบใดที่คุณยังวางระบบชีวิต วางเงิน วางบ้าน วางความคิด วางใจให้รับมือกับการอยู่ลำพังได้ คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย คุณจะรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกว่าฉันยังดูแลตัวเองได้ และความอุ่นใจนี้มีค่ามากกว่าความหรูหราทั้งหมดบนโลก การพึ่งตัวเองไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่ง แต่คือเรื่องของความรักตัวเอง รักพอที่จะเตรียมอนาคต รักพอที่จะไม่ทิ้งภาระให้ใคร รักพอที่จะให้ชีวิตช่วงท้ายของเราสงบ ง่าย และเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี และถ้าวันนี้คุณกำลังเริ่มต้นวางแผนชีวิตใหม่ ขอให้จำไว้อย่างหนึ่ง ทุกขั้นตอนที่คุณวางไว้วันนี้ คือของขวัญที่ตัวคุณในอนาคตจะขอบคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กๆ ที่เก็บไว้ บ้านที่จัดให้อยู่สบายขึ้น กิจวัตรที่ทำให้ใจสงบ หรือการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง คุณกำลังสร้างความสงบในอนาคตให้ตัวเอง ทีละน้อย โดยที่บางครั้งอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
และถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจดีๆ อยากได้แนวคิดวางแผนเกษียณ อยากรู้เทคนิคพึ่งพาตัวเองแบบไม่ต้องพึ่งลูกหลาน อยากวางชีวิตให้สงบแบบมีศักดิ์ศรี อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพราะเราจะเดินทางไปสู่ชีวิตที่พึ่งตัวเองได้อย่างสงบ ไปด้วยกัน ทีละก้าวอย่างมั่นคง และอบอุ่น